สวัสดีค่ะ เจอกับเพนลาววีซ่ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะทำต้มจืดไข่น้ำค่ะ ตามมาค่ะ ไปดูกัน เรามาลงมือปรุงไข่กันนะคะ เราใช้ไข่สามใบค่ะ ไข่ไก่นะคะ ตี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 ให้เขาแตก ตีตีให้เขาขึ้นฟองนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวเห็ดหอมหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ วุ้นเส้นสี่สิบกรัมนะคะ วุ้นเส้นสี่สิบกรัม เราไปแช่น้ำแล้วก็ตัดตัดตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆคนๆเขาให้เข้ากัน เป็นอาหารที่ทำง่ายๆนะคะ ต้มจืดไข่เจียวน้ำ ในวันอากาศที่กำลังออกจะเย็นๆหน่อย ตามด้วยพริกไทยดำนิดหน่อยนะคะ เราจะเจียวกระเทียมเอาไว้โรยหน้านะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ กระเทียมห้ากลีบค่ะ กระเทียม กระเทียมจีนนะคะ พอเหลืองได้ที่เราจะพักไว้โรยหน้า เอาแค่พอเหลืองนะคะ อย่าให้ไหม้เรามาเจียวไข่ต่อเลยค่ะ ใช้น้ำมันเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ ไข่เป็นอะไรที่ติดบ้านอยู่ในครัวเรือน อยู่แล้วนะคะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายๆ แต่รับรองความอร่อยค่ะ ต้องให้เขาสุกทั้งสองด้านก่อนนะคะ พอเขาสุกทั้งสองด้านเราจะตัดแบ่งเป็นชิ้นๆนะคะ อย่าลืมว่าใช้ไฟกลางนะคะ ตัดแบ่งกันเลยค่ะ เป็นชิ้นให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการนะคะ ตามด้วยน้ำ สักครึ่งลิตรนะคะ ไม่พอเดี๋ยวเราค่อยเติม ใส่น้ำไปสักประมาณ หกร้อย มิลลิลิตร นะคะ ตามด้วยรากผักชีค่ะ เกลือป่นหนึ่งช้อนชาค่ะ เราจะปล่อยให้เขาเดือดแล้วเราค่อยมาปรุงรสอีกทีค่ะ เราจะใส่ชูรสไปครึ่งช้อนชานะคะ หรือที่ไหนที่บ้านไหนมีใส่คนอร์อะไรพวกนั้นก็ได้นะคะ ตามด้วยซีอิ๊วอีกสองช้อนโต๊ะนะคะ ชูโรงด้วยพริกไทยอีกรอบนะคะ พริกไทยดำเรามาชิมรสชาติกันค่ะ กลมกล่อมกำลังดีเลยนะคะ ตามด้วยกระเทียมเจียวที่เราเตรียมไว้นะคะ ต้นหอมผักชีนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ถ้าเราเจียมเจียวกระเทียมเองนะคะ มันจะให้รสชาติที่แบบ รสชาติแล้วก็กลิ่นที่ อร่อยมากนะคะ ติดจมูก หอมติดจมูกเลยค่ะ โอเค เป็นอันว่าเสร็จนะคะ เรียบร้อย ไปทานกันได้ค่ะ เป็นอาหารที่ปรุงง่ายๆ สบายๆ รวดเร็ว ใช้เวลาประมาณ สิบ สิบนาทีค่ะ ไปทานกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ